คือตลอดเวลาในส่วนของรูปนามเนี่ยดูเวทนาให้ละเอียดทั้งกลางทั้งหยาบทั้งละเอียดในส่วนของนามรูป ก็ดู จิตให้ละเอียด เพราะจิตของเราถ้ามันหยาบ มันมีพอใจไม่พอใจ มันก็จะหยาบขึ้นมาถ้าหากว่ามันสงบมันรู้เฉยๆความพอใจไม่พอใจก็หายไปอุเบกขาก็ปรากฏ สลับกันอยู่อย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นในวิธีการ เคลื่อนไหวเราจึงเอาความรู้สึกที่เป็นสติและความรู้เฉยๆเป็นอารมณ์เขาเรียกเอาตัวปรมัตถ์เป็นอารมณ์ในวิปัสสนานั้นเอาตัวปรมัตถ์เป็นอารมณ์ ซึ่งมันอยู่เหนืออนิจจังทุกขังอนัตตาแต่ในส่วนสมถะเนี่ย ที่จะต่อวิปัสสนาก็ยังใช้อนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นอารมณ์อยู่ นะเพราะอะไรเพราะมันหยาบกว่า ในสมถะเนี่ยเอาอารมณ์หยาบๆเนี่ยเป็นอารมณ์แต่ว่าพอไปสู่วิปัสสนาแล้วเนี่ยจิต มันรู้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วไม่เข้าไป จิตไม่เข้าไปไม่เสวยในอารมณ์ ทุกขังอนิจจังอนัตตาไม่เข้าไปเสวยดูเฉยๆทุกมีอยู่ดูเฉยๆการเปลี่ยนแปลงมีอยู่เห็นเฉยๆการเปลี่ยนแปลงการเกิดขึ้นตั้งอยู่ต่อไปมีอยู่เห็นเฉยๆไอ้การรู้เห็นเฉยๆไปกำหนดรู้เฉยๆตรงเนี้ยมันก็เป็นปรมัตถ์ละเอาปรมัตถ์เป็นอารมณ์ เอาสติเป็นอารมณ์เอาอุเบกขาเป็นอารมณ์เห็นไหมเพราะนั้นถ้าหากว่าเราทำวิปัสสนาถูกต้องต้องเอาตัวสภาวะที่เป็นปรมัตถ์เป็นอารมณ์ แต่ถ้าหากว่า เรายังเอาไตรลักษณ์เป็นอารมณ์อยู่มันก็เป็นแค่สมถะเพราะนั้นเราจะต้อง พัฒนา ตัวสติให้ละเอียดขึ้นเห็นชัดขึ้น เมื่อเราสัมผัสอารมณ์เหล่านี้ตัวอิริยาบถต่างๆมันค่อยนุ่มนวลขึ้นค่อยเนิบช้าขึ้นคือเวทนามันเบาแล้วเนี่ยอากัปกิริยาทางกายทางวาจาก็จะนุ่มนวลเป็นกายลหุตาจิตตลหุตาขึ้นเรื่อยๆมันก็จะเบาสบายแล้วก็ประคองตัวนี้ไว้ในช่วงที่เราปฏิบัติแล้วกระทั่งทำจิตนี้บ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้ามันกลายเป็น ตัว นิสัย ตัวนิสัยใหม่ของจิตจิตที่มันเคยเร่าร้อนดิ้นรนกวัดแกว่งหวั่นไหวไปกับอารมณ์ต่างๆมันก็เริ่มสงบลงสงบลงจิตเริ่มสงบด้วยมันมีสมาธิมีอุเบกขามันก็จะสัมผัสปรมัตถ์เบื้องต้นแล้วก็เริ่มเห็นถึงเรื่องความคิดเนี่ย ว่าเวลามันเข้ามาเมื่อก่อนเรารู้สึกว่าเป็นธรรมดาแต่หลังจากที่จิตเราเบาสบายอย่างนี้นะเราเห็นความคิดปรากฏชัดความคิดปรากฏชัดมันแล้วมันจะหนักหน่วงทันทีเลยเมื่อก่อนนี้เราไปอยู่ได้กับความคิดความปรุงแต่งได้ทั้งวี่ทั้งวันไม่รู้สึกหนักอะไรนะแต่พอมาสัมผัสอารมณ์แล้วเนี่ยพอความคิดปรากฏความคิดมันเป็นรูปใช่ไหมเป็นนามรูปปรากฏมันจะหนักพอหนักแล้วโดยสัญชาตญาณเวลาเราเจอของหนักๆไปไงเวลาแบกของหนักๆไปไง มันก็สลัดทั้งมันเองใช่ไหม มันก็ปล่อย